สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ น้องทิพย์ได้ไปจ่ายตลาดมาแล้วนะใช่ไหมคะน้องทิพย์จะมาทำหมูกระทะกินนะคะ คือมีพี่ FC ท่านหนึ่งส่งเงินมาให้น้องทิพย์นะคะ เพื่อที่เอาเงินนั้นมาทำหมูกระทะเลี้ยงพ่อและหลานนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆเลย ที่ยังรักและก็สนับสนุนน้องทิพย์มาตลอดเลยนะคะ ตอนนี้น้องทิพย์ก็ จัด น้องทิพย์ก็จะไปเตรียมของ ซื้อหมูซื้ออะไรมาแล้วก็เลยจะไปเตรียมของซื้อ ไปล้างผัก หมูก็หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ล้างผักแล้วก็ก่อไฟก็กินได้เลยนะคะพี่ๆทุกคนก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะคะ น้องทิพย์ก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนั่นแหละที่มีพี่ๆ FC หลายๆท่านรักและก็เอ็นดูนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวน้องทิพย์ไปจัดการก่อนนะคะ เดี๋ยวก็พ่อรอกินอยู่แล้วนะคะ ไปค่ะ น้องทิพย์จะไป อันดับแรกน้องทิพย์ก่อไฟก่อนนะคะ น้องทิพย์จะก่อไฟก่อนนะคะ นี่ผักสดๆร้อนๆนะคะ ไปเตรียมกินกันเลย มา มา
จะได้รสชาติ
หมูกระทะ หมูกระทะหมูกระทะ
ในยาทานั่น
มาอยู่
เอาที่ไม่มาอยู่อ่ะ
ไหนเออ
มาอยู่ เอาที่ได้เหตุต่อ
ค่ะ มานะคะพี่ทุกคน กินหมูกระทะด้วยกัน ขอบคุณ FC
ก็ผักเถอะ
จำได้ขอบคุณ FC ใจดีมากๆเลยนะคะ ที่มาเลี้ยงเราในมื้อนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย ถ้าไม่มี FC ก็
เอาเนี่ยมันแต่มาใช้มันจะ
มีอ่ะ
มี
เอาทำมาโขยมาโขยตัวละ เอามาใส่ ถ้าไม่มี FC ใจดี น้องทิพย์ก็อาจจะยังไม่ได้มาทำของกินเลี้ยงพ่อนะคะ
ฮะ นั่งหันเอาปู
มีตั้งหนึ่งเนาะโอ้
ขอบคุณค่ะ นั่งขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะนะ
ขอบคุณมากมากค่ะ
หลานอยู่หลังกล้อง คือเอาเด็กออกบ่อยไม่ได้นะคะ โดนเตือนมาแล้ว โดน จาก YouTube เตือนทางอีเมลมาแล้วนะคะ เนื่องจากเอาเด็กออกบ่อยเนาะ นานๆทีเอาออกได้อยู่ แต่น้องทิพย์เอาออกบ่อยมากเลย มันก็เลยทำให้น้องทิพย์ไม่ได้เอาหยีหยีออกอีกแล้วนะคะ ก็ถ้าอยากเห็นหยีหยีเต็มๆก็ไปดูในเฟซของน้องทิพย์นะคะ เฟซชื่อน้องทิพย์เชียงตุงนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ จะได้เห็นหยีหยีตลอดเลยนะคะ ก็นานๆท
อย่างนี้ตลี
ได้เดี๋ยว
วันสองวันก็ลงคลิป
อดนะ
ให้
อย่ากระเตะอย่ากระเตะ
กับพี่ๆ FC คิดถึงหลานๆเนาะ เด็กๆเนาะ ก็ลงในเฟซได้อยู่ ในเฟซได้อยู่นะคะ
เนี่ย ประวันไม่ได้นั่งไหม
แหมบ้านอยู่ไหนนะ
นั่งนั่นแน่นั่งนั่นแน่
ตั้งแต่ปีแค่ไหน
เตะพี่อ่ะ อืม แต่พากันได้เลย คือเราฟ้องเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่อะไร
มันบ้าน
โอ้ปีหนึ่งปีก็ ปีหนึ่งปีนะ ดูสิแน่นๆเหมือนขาเข่งอ่ะ อาม่าจริงก็ กำเกย นั่งก็เดียง
น้ำหลายไหลลงไปเนี่ย
แหละ
มันถ่วมมา
นี่เราโยกอะ เดี๋ยวกำหน่อย มาค่ะ พี่ๆทุกคนมากินหมูกระทะด้วยกันนะคะ มากินหมูกระทะกับครอบครัวน้องทิพย์นะคะ แซ่บๆนะคะ แซ่บๆน้ำจิ้มก็แซ่บๆเลย ก็จะมีน้ำจิ้ม สำเร็จรูปด้วยนะคะ ใส่ด้วย มันจะอร่อย
เอ๊ะ
ชิวๆๆ หอม หมูกระทะกินตอนไหนก็อร่อย กินหน้าร้อนก็อร่อย กินหน้าหนาวก็อร่อย มันเป็นหมูกระทะ ที่อร่อยที่สุดในโลกเลย แซ่บๆนะคะ มากินก่อน ไอ้ยายี เน่ นิสัยพ่อ ถ้ากินหมูกระทะคือต้องมีข้าวนะคะ กินหมูอย่างเดียวไม่เป็นนะคะ ต้องกินกับข้าวแบบเนี้ย เห็นพี่ FC บางท่านก็คอมเมนต์มาตอนที่กินหมูกระทะเนาะว่า คนเฒ่าคนแก่เขาก็ส่วนมากเขาจะเป็นแบบนี้แหละ เพราะว่าเขาจะกิน หมูอย่างเดียวเขาไม่เป็นนะคะ เขามันไม่อิ่มท้องยังไงอ่ะ น่าจะไม่อิ่มท้องแล้วแหละ เขาก็เลยต้องกินกับข้าวนะคะ ไม่เหมือนเราเนาะ เราจะกินหมูอย่างเดียว กินหมูก็คือหมู กินหมูกระทะก็กินหมูกระทะเลย ไม่กินข้าวเลยค่ะ เดี๋ยวไม่กินหมูไม่ได้เยอะ ช่วงนี้เชียงตุงเราก็อากาศก็เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วค่ะ เข้าหน้าร้อน ช่วงนี้ก็จะลมแรงแรงหน่อยนะคะ ตอนกลางวันประมาณ บ่ายโมง เที่ยงตรงบ่ายโมงอะ แดดจะร้อน แดดจะไม่ค่อยร้อน แต่ว่าลมมันจะแรงมากเลยนะคะ ลมแรงเข้าหน้าร้อน เข้าหน้าร้อนเสร็จแล้วก็
มาหน่อยมานะ
เข้าหน้าฝน
ไอ้เช่นหนึ่งมา
มาที่หนึ่งก็ มาไป
อะไรอ่ะ
เออ มานะ
ขอบคุณอ่ะ
เออมา
อืม
เราเรียก
สตรอเบอรี่กับเมีย
อืมตอนนี้เนี่ย
มาอีกกับเมีย
มัน
เอามาอีก
ไม่ได้นะ
นี่แซ่บๆกับน้องทิพย์นะคะ มาเลยมาเลย มานะคะพี่ FC ชอบใส่ ผักแบบนี้เยอะๆนะคะ มาค่ะ มาค่ะ
เอา นั่งมา
อะ
มา
ห้ามจินยา
กิน
เนี่ย
จินก่อนไหม
เป็นซื้อมา
แหมไม่ใช่อยากติดจินใช่หรอ
ฮะ
มาค่ะ กินด้วยกันนะคะ
กินเลยอ่ะ
กินเหมือนเนื้อย่างเกาหลี ห่อผัก อร่อยค่ะ เผ็ด ร้อนร้อน อีกคำหนึ่งนะคะ พ่ออร่อยไหม
อร่อยกินไหนก็เด็กก็ ก็ชอบ ผักบุ้งปุยก็
เหรอ
ผักมันบุ้งปุย เดี๋ยวบุ้งปุย
คือไม่ได้ลุกกันเราละ
กิน
อ่ะกินกับมา
เนี่ย
มาอยู่
หนังไหม
หมายลูก
ต่อไป
ผักอร่อยอร่อย
น้อง น้อง น้อง
เอาอีกคำหนึ่งค่ะ ซื้อมาทำกินเองอ่ะ มันจะคุ้มกว่านะคะ ถามว่า เชียงตุงเรามี ร้านหมูกระทะแบบขายแบบ กินอิ่มมีไหมมีค่ะ แต่ ทางร้านจะไม่ค่อยมีหมูแบบ มีแต่มันอะมีแต่มันเยอะๆแบบนี้แล้วก็มีไก่แบบนี้เนาะ ยังไม่เหมือนท่าขี้เหล็กนะคะ ทางเชียงตุงเรายังร้านที่ เขาเปิดหมูกระทะร้านหมูกระทะยังไม่เหมือนนะคะ
อาปู
ทางท่าขี้เหล็กนี่โอ้โ
หืม
มาแล
หกิน้อิ่มแล้วก็
ว
ของแบบ เยอะมากเลยอ่ะ
จังออกไก่เกย
ฮะ
จังมา
แล้วมา
มาเลยมาเลย ให้ใหญ่ยีนะคะ
เอาปูมาอุ้มแน่
ผมชื่อ
มาหาที่ไหนได้ไหม
หาที่แล้ว
นะ มาไปมาไป มาสวัสดีแยกกันเลย สวัสดีนะสวัสดีนะ สวัสดีเลยสวัสดีเลย
สวัสดีค่ะหนูชื่ออดีค่ะ
สวัสดีนะเราไหวดีๆเราไหวดีๆเรา
สวัสดีค่ะหนูชื่ออดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> ปิดได้เลยปิดได้เลย โอเคค่ะพี่ๆทุกคน ตอนนี้เราก็กิน อิ่มแล้วนะคะโอ้อิ่มมากเลย ก็ ให้ ทางนี้ก็ได้มาเลี้ยงพ่อนะคะ ซื้อมาที่บ้านทำกินเองเลยนะคะ ไม่ได้พาไปกินที่ในร้านเนาะในร้านกับที่นี่มันไม่เหมือนกันเลยนะคะทางถ้าเป็นท่าขี้เหล็กก็ว่าไปอย่างหนึ่งแต่ทางเชียงตุงเราอะคือร้านหมูกระทะคือมันไม่ค่อยแบบมีของกินเยอะว่าตรงๆก็ว่าได้นะคะ คือพี่เขาส่งเงินมาให้ก็ให้น้องทิพย์ไปเลี้ยงพ่อที่ร้านหมูกระทะเหมือนที่น้องทิพย์ไปกินนั่นแหละ มันก็เลยไม่มันไม่ใช่เป็น ท่าขี้เหล็กอะท่าขี้เหล็กเราก็พาพ่อเราไปกินมันจะได้กินแบบกุ้งกินอะไรเยอะแยะได้เนาะแต่ว่าที่ร้านที่นี่มันไม่ค่อยอร่อย เท่ากับที่เรามาทำกินเองนะคะน้องทิพย์ก็เลย ซื้อมาแล้วก็มาทำกินที่บ้านเองนะคะก็ขอขอบคุณยังไงก็ตามนะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะคะ ก็ ขอให้พี่ได้ถูกหวยรางวัลที่1นะคะ ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ที่ได้รับชมคลิปของน้องทิพย์นะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะคะ ขอสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆผิวพรรณ ขาวสวยกันสวยหล่อกันทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ตัว
ขอตัวไปเก็บจานล้างจานก่อนนะคะโอเคค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีได้นะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะหนูชื่ออายุค่ะ